สวัสดีครับครัวป่าตองไม่ลองไม่รู้นะครับ เช้าๆแบบนี้นะครับวันอาทิตย์ เริ่มตื่นเช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้มี ใจขยากไอ้ ว่าจะทำ เมนูข้าวหนึกงานะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่จะเป็น ฤดูฤดูของงานะครับงาดำ ทางเหนือเราจะเอามา ทำเป็นบางคนก็เอาไป ทำไอ้ ใส่ ข้าวต้มใส่ข้าวหลามนะครับ ข้าวต้มมัดนะครับใส่ข้าวหลามด้วยนะครับ แต่คนทางเหนือที่เป็นเมนูนี้ ยอดนิยมก็คือว่า ข้าวหนึกงานะครับข้าวต้องใจข้าวข้าวเหนียวมะนึกนะครับ เพื่อเป็นข้าวข้าวเย็น หนึ่งสองรอบสักหน่อยหนึ่งมันจะมีความเหนียวนะครับ ส่วนประกอบไปมีข้าวเหนียวนะครับ แล้วผมใจไอ้ข้าวเหนียวไอ้พันกขหกนะครับ มันจะมีความหอม แล้วก็ งาดำนะครับ มีเกลือนะครับสามอย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมา ต้องมาตำงาให้มันละเอียดก่อนครับแล้วก่อนที่จะมานุกกับข้าวนะครับ ขอติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาตำงาก่อนนะครับ เวลาตำงาต้องค่อยๆตำครับ ตำไปมันเมินๆนะครับ มันละเอียดครับ ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ ครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ คือมันมีความเค็มในตัวนิดหน่อยนะครับ ใช้เวลาตำสัก เล็กน้อยครับกว่ามันจะละเอียดนะครับ <coughs> งาเนี่ยมันจะออกจากช่วงหน้าหนาวนะครับ <coughs> เป็นภูมิปัญญาของคนทางเหนือเขาครับ ที่ประยุกต์นะครับงานี่มีประโยชน์นะครับ กินกับ นึกกับข้าวเหนียว อร่อยนะครับ มันจะมีความมันไปในตัวนะครับ มันจะมีกลิ่นมันจะออกกู้ข้าวหลามนะครับข้าวหลามก็ออกหน้าหนาว กินข้าวหลามหน้า หน้าหลอกหน้ากองไฟนะครับกินข้าวหนึกงาไปตัวโอ้ลำอร่อยครับ เช้าๆแบบนี้ นะครับ นะครับเดี๋ยวขอเวลา ตำสักเล็กน้อยนะครับ ผมจะตำประมาณสองครก มัน ถ้าเขาใส่งาน้อยก็มาอร่อยครับต้องใส่งาเยอะๆนะครับ เวลาตำต้องค่อยๆนีดไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาตำสักหน่อยหนึ่ง บางคนเปิดเอาไปปั่นนะครับ ปั่นมันก็ มันมามาล้ำมาอร่อยหอมมาหอมเหมือนเขาตำเองนะครับ <coughs> ใช้เวลาตำสักน้อยนึงครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับ งาดำมีประโยชน์ ครับจะขอเวลาตำสักน้อยนึงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ นี่นะครับ <coughs> หลังจากน้าเบิ้ม ตำมาสักพักแล้วครับ อันนี้โคกที่สอง ครับ เนื้อมันจะละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา นุกงากันหรือว่า นวด หรือว่าคลุกนะครับ ข้าวนึกงาก็คือว่าข้าว ข้าวคลุกงานะครับ ภาษากลางก็ข้าวคลุกงานะครับ แต่ภาษาเหนือเขาฮ้องข้าวหนึกงา นะครับ ส่วนประกอบก็แค่มีแค่เกลือครับ เกลือข้าวแล้วก็ เม็ดงาที่เรามาตำครับ นะครับ นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะไป คลุก นะครับหรือว่านุกงา เราไปคลุกกันนะครับ เดี๋ยวรอสักคำครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมา นุกงากัน นวดงานะครับ ใช้ข้าวเหนียวที่มันเหนียวเหนียวหน่อยมีความร้อนหน่อยนะครับ ใส่ไปตัวเลยนะครับ นี่ครับ ต้องช่วยถุงมือหน่อยหนึ่ง เวลานวดนะครับ <coughs> นวดให้เข้ากันนะครับ นวดให้เหนียวเหนียวเลย นะครับ นวดให้งาที่เขาตำไว้เข้าในเนื้อเข้าครับ เวลากินนี่รับรองอร่อย เป็นภูมิปัญญาของคนมาเก่ากันนะครับ <coughs> ครับ หนาวหนาวกินข้าวหนึกงาข้าวหลาม อร่อย ได้กิน หน้าหนาวก็ได้ได้กินข้าวหนึกงานี่เสียใจเลยครับ หมดขาดเหนียวไปยังนะคนเหนือ ใช้เวลานวดสักหน่อยครับ นี่นะครับ หน้าตา หลังจาก นึกเรียบร้อยนะครับ ข้าวหนึกงานะครับ เดี๋ยวน้าเบิ้มมาชิมให้ดูนะครับรับรองอร่อย ครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับตอนเช้าๆนี้ น้าเบิ้มนึกข้าวหนึกงานะครับ
พริก
<coughs> อันนี้ก็มีตำน้ำพริกนะครับพริกที่ได้พริกตาแดงนะครับลวกผักผักกาด อันนี้ผักดอง กินกับผักพริกตาแดงอร่อยครับมีฝาเสด็จจีนะครับตอนเช้านี้ เด็ดตีเนาะน้าเบิ้มเลี้ยงไว้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวหนึกงาแม่ เนี่ยครับข้าวหนึกงา อืม น้องครับ หน้าหนาวเนี่ยมันตึงเปิงข้าวหนึกงานะครับ
อืม
อืม
พริกตาแดง
อืม ครับอร่อย ข้าวหนึกงา แล้วคนเบิกก็กินแค่หมดเจ้าเนี่ยกินข้าวหนึกงากับอิ่มแล้วครับ พริกตาแดง กินครับ ไอ้ ดองมันตึงกู้กันนะครับ เป็นวิถีของคนเหนือครับ อย่างปลาสลิดจีนี่ก็ กินกับน้ำพริกน้ำพัก รับรองอร่อยนะครับ ปลาสลิดนี่มันจะเนื้อมันจะล้ำกว่าปลาอื่นๆนะครับ ยังมีความหอมในตัวของมัน กินได้ทั้งเกล็ด ผมชอบข้าวหนึกงา นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ ข้าวหนึกงากินข้าวตอนเช้าๆนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าชอบก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้าเบิ้มกับ ทีมงาน ทำคลิปกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ